ออกมาสวนยาง พอดีก็ไม่เห็น คุณตา ภาพอาจจะไกลก่อน ไกลไปหน่อยนะครับ ก็เห็นเขาหา หญ้าเกี่ยวหญ้าให้วัว แต่เกี่ยวหญ้าเนี่ย เราก็สังเกตดู ทำไมเขาถึงต้องเลือก หญ้าประเภท ต้น หญ้าคาแล้วก็ต้นแบบคล้ายๆต้นข้าวอะไรเนี่ยเขาจะเอาอย่างนั้น แต่ ผมเห็นวัวเนี่ยมันกิน หญ้าเนี่ย มันจะไม่ ค่อยเลือกหญ้าเท่าไหร่จะมีแค่ที่เห็นนะ เป็นหญ้าแบบคล้ายๆรู้จัก ใบสาบเสือไหม กินอย่างนั้นน่ะ ที่วัวไม่ชอบแค่นั้นน่ะ นอกนั้นมันกินเรียบ ใบกล้วยใบไผ่อะไรใบมงใบมันกูกินหมด ยกเว้นแต่ ใบหญ้าประเภท คล้ายๆใบสาบเสือมีกลิ่นฉุนๆแค่นั้นน่ะ มันก็เวรกรรมเนาะ ต้องมาหาเกี่ยวหญ้าให้ วัวกิน เนี่ยนะ วัวนี่ถามว่าราคาดีไหม 2-3 ปีแล้ว ราคาไม่ดีเลยนะ และแถมก็ พูดง่ายตายง่าย เนี่ย แค่ คอกซุ้มเนี้ยก็ตายไปตั้งหลายตัวแล้วที่เห็นอยู่ แล้วจะไปเอากำไรที่ไหนมาล่ะ ถ้าเป็นใจของผมนะ ไปเลี้ยงอย่างอื่นดีกว่า ที่ได้กำไรดีกว่าไม่ต้องมาเป็นภาระของเราอะ ฝนตกก็ต้องรีบต้องไปหาหญ้ามาให้กิน หนาวก็ต้องไปหา ไอ้ลูกเราบางทีหนาว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อมาเอาไอ้นู่นเอาไอ้นู่นไอ้นี่มาให้วัวกินก่อนแต่บางที ลูกบางที ลืมให้ด้วยซ้ำไปแต่ไปห่วงกับ พวกวัวพวกอะไรไม่ต้องฟ้า